นับ
หนึ่งสองสาม
นับยัง
สวัสดีครับนับอย่างเฮียอะไรเรา
ไอ้เหี้ยสวัสดีหลายๆรอบไอ้สัตว์สวัสดีเยอะเกินแบบ
กูเพิ่งจะนับไปเมื่อกี้ มาสวัสดีอย่างเป็นทางการ
ทางการ
ทุกคลิปที่เขาเปิดคลิปกันเขาก็ต้องสวัสดีมึงเราคนไทย
อีห่ามึงหวัดดีแต่คลิปแรกแต่ขึ้นรถลงกินกาแฟเข้าห้องน้ำมึงก็หวัดดี
มันคือ pattern ในการที่
พอมึงขึ้นรถมึงจะไปต่อมึงก็หวัดดีอีกอีเหี้ยหวัดดีวันละกี่รอบ
ที่คิดอะไรไม่ออกมึงจะพูดคำว่าสวัสดีไว้ไว้ไว้คั่นความคิดด้วย
มารยาท
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้อยู่ที่กันที่ไหนกันคะคุณพีท
ส่วนน้ำ Cartoon Network
Cartoon Network วันนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไป
สวัสดีครับ
พ่อมึงไอ้สัส อีสัตว์มึงจำชื่อมึงจำที่ไปไม่ได้ไง
วันนี้เรามา ทริปใหม่เว้ย
นี่ใหม่คืออะไร
มาเป็นหมู่คณะ
คณะอะไร
เออ เล่นที่อะไรของมึงเนี่ย โอ้ บอกมาทริปใหม่กับทรงผมใหม่เว้ย
ตรงนี้อะไรเนี่ย
ใช่ตรงที่อะไรเนี่ย
เหี้ย
เพราะว่ากูไม่ปรึกษาไงกูเลยได้ตรงนี้มา ไม่ต้องถามหาร้านนะเพราะว่ากูเผาไปแล้วเรียบร้อย
คือเหี้ยอะไรตรงนี้คือช่างง่วง
สองนาทีแล้วยังไม่รู้ว่าว่าไปไหนอะไรยังไง
เออ วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนน้ำกันเป็นสวนน้ำที่เราใฝ่ฝันมาตั้งนาน ที่ใฝ่ฝันเพราะว่ากูยังไม่เคยมานั่นเอง ครั้งแรกที่เราจะมาก็คือที่
สวนน้ำ Cartoon Network
ไม่มีสคริปต์ด้วยเป็นไงกูว่ากูก็คิดไม่ออก
กูไม่รู้ถูกหรือเปล่ากูพูดไปก่อน
เรามีหมู่คณะมาเที่ยวเยอะแยะตอนนี้มาเจ็ดสิบกว่าคันรถนะครับก็รถละคันเออรถละคนสองคน เดี๋ยวไปดูว่าสดชื่นและสนุกสนานกันขนาดไหนนะครับผมไปเจอกันที่สวนน้ำอีกทีหนึ่งเลยไป
ไป
อ๋อข้างหน้า
คนเลือดไม่เดิน
เมื่อกี้บอกเขาว่าไม่แน่น
ตอนนี้อะ
แน่นเปรี้ย
เลือดไม่เดิน
หลังจากที่เรามาถึง
ตอนนี้เลือดไม่เดิน
Cartoon Network นะครับเราก็จะต้องมาแลก wristband
นะ
เป็นรูปอะไรเป็นรูปอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวของคุณ
โดเรมอนโดเรมอนโอ้ไม่ใช่
เบนเทน
โดเรมอนโดเรมี่
เบนเทนเบนเทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้อยู่ที่กันที่ไหนกันคะคุณพีท
ส่วนน้ำ Cartoon Network
Cartoon Network วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เราจะมาเล่นกิจกรรมแล้วก็
ไหว้นึกว่าไหว้พระ
<laughs> ว่ายน้ำจ้า
อ่ะว่ายน้ำไม่ใช่ไหว้พระนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Cartoon Network ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำแล้วก็ไปตะลุยในแต่ละเครื่องเล่นเนาะอ่ะ
Amazing มากวันนี้เครื่องเล่นเยอะมากเลยวันนี้
เอ อ แล้วคุณเบียร์เขามีภารกิจให้เราด้วย
ครับผม
เราต้องไปพิชิตกันว่าภารกิจอะไร
เออ ใช่ล้วงไข่
อุ้ยไม่ถนัดเลยอ่ะไม่ถนัดเลยอ่ะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะเอออันนี้สิบแปดบวกนะคะ
สิบแปดบวกโลกสวยเชิญ
สมาชิกในทีมเรามีใครบ้างอ่าสมาชิกในทีมเราแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
โอ้โหถ้าถ้าแนะนำตัวกันวันนี้ คงจะไม่หมด <laughs> อ่าทุกคนมาแนะนำตัว
อ่ามาแนะนำตัวหน่อยค่ะทุกคน
ชื่อเล่นชื่อจริงสโลแกนและสถานะครับ
เอ่อเริ่มจากดิฉันคนแรกค่ะดิฉันนะคะเนปจูนนะคะมิสลำลูกกา ต่อไปค่ะ
โอเคแล้วแต่เลย
เปิดตัวสองคนพอเสียเวลาเอาคนคนที่สอง
คนสุดท้าย
ตัวสิมึงอ่ะ
อันนี้นึกอยู่ใช่ไหมครับ
แพทริเซีย รังสี
เอาเฮ้ย
อ้าวคืออะไรอ่ะแย่งซีนอ่ะ แพทริเซีย รังสิต
สมาชิกของพวกเราทุกคนพร้อมไหมคะ
โอ้โห
พร้อมแล้ว
แนะนำตัวเร็วแนะนำตัวได้เร็วนี่
แมมมี่นครนายก
แนะนำตัวด้วย
อะไรอ่ะ
แนะนำตัว
โอ้โหไปไปก่อนไปก่อน
แบบมิสแกนน่ะ
บอกหาปลาแป๊บหนึ่งหาปลาก่อน
เดี๋ยวเราต้องมาซาวเสียงสมาชิกของเราก่อนนะคะว่าสมาชิกของเราพร้อมหรือเปล่าเออสมาชิกของเราพร้อมจะไปลุยสวนน้ำกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมกันแล้ว
ยังไงคึกคืนมาก
พร้อมมากพร้อมมาก
มาก โอเคพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเล ย
Let's go
อ่าแบบนี้ดิ
Let's
แล้วเราไป
ลุยกันเลยแล้ว
อย่างเงี้ย
บัมบรัมปะปัมปะปา